วันนี้นะคะบีมก็มีกิจกรรมดีๆจากรายการศิลป์สร้างทางอาชีพได้นำเอาขนมหวานและน้ำสมุนไพรจากร้านหวานหวานสูตรคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นขนมชั้นขนมฟักทองขนมมันแล้วก็ขนมกล้วยนั่นเองค่ะรวมไปถึงน้ำสมุนไพรนะคะมีทั้งน้ำกระเจี๊ยบแล้วก็น้ำเก๊กฮวยจำนวน100ชุดเพื่อนำไปมอบเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะคะได้มีกำลังใจและมีแรงในการต่อสู้กับภัยวิกฤตโควิด -19 ในครั้งนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ต้องขอให้บุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่ด่านหน้าทุกๆท่านสู้ๆนะคะ